จะแม่ไดลิงอุ้ยสวยจะแม่ไดลิงเกิือมือเสือ้อหรือพี่เสื้อละพี่น้องแม่กะเบียบบานเท่าละ ก็งามงามพีนออ่น้องงามวันงามคืนปักทั่วก็ขื้น้างแล้วเชื้อเทียบกระซุกแล้ว เฮ้ยห <Exp. S 1> ุ่นผนิลกล่องพีเสือตัวนี้ทั่วกระเท้าหยุ่งเท้าหญ่เ่ยพี่น้องเ้ยไม่กินล้วเดียนเดียวนึงเอยเสด้กินแล้วต้นหอมก็กะอกดอกยาเบลลลินนิสกี้เบลลิน หรือผีเสือ้อเป็นเหรียญกล่องไหมพี่น้องเป็นบ้าน,นี้ดิลูกน่ะมุกพัวขอจะขึ้นยอดเท่าหนุ่งเท่าง่ายเหรอ พักปอดสารผิดแมงบงกินจนสอยมืดล้างตุน